ท่านผู้ชมมาดูอีกหนึ่งไอเดีย ของเด็กอายุ 15 ปีเท่านั้นเองเด็ก 15 ปีนี่ม.3 ม.4 นะครับ
ค่ะ
แต่เขาคิดไอเดียเนี่ยฮะป้าย QR code รีดติดเสื้อเพื่ออะไรนะฮะสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยหลงลืมอ่ะ
เป็นอัลไซเมอร์
แล้วออกใช่แล้วออกจากบ้านไปแล้วหายไปเนี่ยนะฮะบางทีเนี่ย ตามหาผู้ปกครองหรือคนดูแลไม่เจอนะฮะเพราะฉะนั้นรีดติดเสื้อไปเลยเสื้อผ้าทุกตัวที่เขาสวมใส่ยังไงคนที่มาเจอเขาเนี่ยสามารถติดต่อกับทางญาติได้เลยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะก็มาจากมูลนิธิ กระจกเงานะฮะเขาทำ wristband หายไม่ห่วงก่อน กระจกเงาเขาทำเป็น wristband ก่อนฮะ
ค่ะ
คำว่าหายไม่ห่วงในที่นี้เนี่ยก็คือจะมีข้อมูล ของผู้ที่หลงลืมนะฮะและน้องคนนี้ครับอายุ 15 ปี น้องธนดลวังวิจิตรเนี่ยเขาก็เลยเอาไอเดียเนี่ยมาต่อยอดอีกนะครับหลังจากที่เห็นโครงการที่ว่านี้นะครับเป็น QR code ซึ่ง QR code เนี่ยจะได้ไม่ต้องอยู่ที่ wristband ไงเพราะว่า wristband เนี่ยมีโอกาสที่ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยหลงลืมบางทีเขารำคาญอ่ะ
อาจจะถอดออก
ใช่ถอดแล้วทิ้งไปนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเอาป้าย QR code เนี่ยรีดไปเลยพอรีดเสร็จมันก็ไปอยู่บนเสื้อผ้าของผู้ป่วยหลงลืมได้นะครับ น้องคนนี้เนี่ยเขาบอกแบบนี้บอกว่าเขาเคยประสบเรื่องนี้กับตัวเองเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กๆนะฮะ หลงกับพ่อแม่ตอนที่ไปในจุดที่คนเยอะแต่โชคดีพ่อแม่ก็ไม่ประมาทปริ้นพวกที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อชื่ออะไรพวกเนี้ยให้น้องติดตัวเอาไว้
อืม ค่ะ
น้องเขาเลยมีประสบการณ์ว่าโอ้โหไอ้เรื่องที่แบบพลัดหลงกับผู้ปกครองกับญาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
ค่ะ
นี่อันนี้คือหายไม่ห่วงของมูลนิธิกระจกเงาทำเป็น wristband แล้วก็มี QR code QR code ก็จะเป็นข้อมูลของญาตินะครับ แต่ไอเดียของน้องก็คืออย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าใส่เข้าไปที่ตัวได้เลยเนี่ยนะฮะรีดติดเสื้อผ้าอันนี้เนี่ยก็ไม่น่าห่วงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าผู้สูงอายุก็จะได้ ไม่ต้องแบบรำคาญแล้วก็ไปถอดทิ้งอ่ะนะฮะตอนนี้เองเนี่ย
ค่ะ
ใช้แบบ2รุ่นแล้วมีทั้ง wristband แล้วก็มีทั้งที่รีดติดกับเสื้อนะฮะมีรายละเอียดด้วยใช่ไหมฮะว่าใครถ้าจะเข้าร่วมโครงการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ว่าต้องทำยังไง
นี่
สามารถลงทะเบียนรับได้ฟรีเลยนะคะที่
ใช่
www.thaimissing.backtohome.org/home นะคะ
นี่นะฮะก็
สำหรับวิธีการใช้นะคะ ก็ภายในกล่อง wristband เนี่ยหลังจากที่ได้รับมาแล้วเนี่ยนะคะก็จะประกอบด้วย wristband 1 เส้นแล้วก็ป้าย QR code 12 ชิ้นหลังจากรับไปเนี่ยก็คือใส่ wristband แล้วก็นำป้าย QR code ที่ได้รับเนี่ยนะคะ 12 ชิ้นเนี่ยไปรีดติดเสื้อผ้าที่ผู้ป่วยสวมใส่หรืออยากจะติดกางเกงรีดติดกางเกงรีดติดอะไรก็ได้นะคะแล้วก็
ครับ ได้หมด
ภายใน wristband แล้วก็ป้าย QR code เนี่ยนะคะจะมีข้อมูลแล้วก็รหัสประจำอุปกรณ์ แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินเมื่อมีพลเมืองดีเนี่ยพบผู้ป่วยที่พลัดหลงนะคะก็สแกน QR code เพื่อแจ้งเบาะแสค่ะแล้วก็ข้อมูลนั้นเนี่ยจะถูกส่งมายังเจ้าหน้าที่มูลนิธิกระจกเงาเพื่อตรวจสอบแล้วก็ประสานงานญาติผู้ป่วยโดยตรงโดยที่พลเมืองดีเนี่ยก็จะไม่ทราบข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วยเลยว่าเป็นใครมาจากไหนยังไงซึ่งสามารถลงทะเบียน wristband ได้นะคะที่ www.thaimissing.backtohome.org/home ค่ะก็จะมีการจัดส่งให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแต่ถ้าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถ inbox หรือโทรมาได้ที่ 095-631-1914 ค่ะการไม่เกิดเหตุการณ์คนหายนี่ก็จะดีที่สุดก็มาช่วยกันค่ะ